ครับวันนี้ก็จะมาลอง แก้ไขปัญหาการซ่อนไฟล์ครับ การซ่อนไฟล์เกิดจาก หลายปัจจัยนะครับ เกิดจากทั้งการตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจให้มันซ่อน อย่างเช่น ในกรณีที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ ถูกไวรัส ที่มี คำสั่งในการทำให้ซ่อนไฟล์ แม้เราจะสแกนไวรัสออกหมดแล้ว แต่ว่าการซ่อนไฟล์ของเราก็ยังอยู่ เราจะแก้ไขปัญหายังไง ก็ลองดูกันนะครับ แบบง่ายๆก็นี่ครับ สำหรับ Windows X พง เอ็กซ์ พี นะครับ ก็ Tool ครับ อ้าว Tool Folder Option View ครับ แล้วก็ Show Hidden File Folder ครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ออกให้หมดครับ ก็จะเห็นไฟล์ออกมา ถ้าต้องการใช้ก็ นี่ครับ คลุมแถบดำ คลิกขวา Property แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออก กด Apply ก็เป็นที่เรียบร้อยครับผม แต่ในกรณี ที่ ไวรัสนะครับ เขาได้เขียนไฟล์ขึ้นมา เขียนสคริปต์การยกเลิกซ่อนไฟล์ขึ้นมา ทำแบบนี้อาจจะไม่ได้ผลครับ วิธีแนะนำนะครับก็คือ ให้สแกนไวรัส ออกให้หมดก่อนครับ และแน่นอนว่าโปรแกรมป้องกันไวรัสต้องได้รับการอัปเดตด้วยนะครับ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่างานของเราหรือไฟล์ของเราที่แบบ สำคัญมากเลยเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหน แค่ถูกซ่อนก็สังเกตได้จากตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ ว่า อย่างเช่นทำได้ตัวนี้มีความจุอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า กิก แต่เหลืออยู่ สามร้อยเก้า เมก มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า ก็ยังมีไฟล์อยู่ครับ หรือก็จะคลิกขวา ที่นี่ดู property ครับ ก็จะสังเกตได้ว่าอันสีน้ำเงินเนี่ย ก็คืออันที่เราใช้ไป และอันนี้ ก็คืออันที่เหลือ แสดงว่าถ้าแฟลชไดรฟ์ของท่าน ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็แสดงว่า ยังมีงานอยู่ครับ แม้ว่าเราจะไม่เห็นมันก็ตาม ลองดูแล้วกันครับว่าจะทำยังไง ก็นี่ครับมาที่ Start พิมพ์ cmd ครับ พิมพ์ก็สังเกตนะครับว่าแฟลชไดรฟ์เราอยู่ไดรฟ์อะไร ก็ดูได้จากตรงนี้ครับ address ของมัน ในที่นี้เป็นไดรฟ์ O นะครับ ก็พิมพ์อย่างนี้ครับ O colon ถ้าของเราเป็นไดรฟ์ D เป็นไดรฟ์ E เป็นไดรฟ์ F แล้วก็พิมพ์ อย่างเช่นผมต้องการไดรฟ์ F ก็ F colon แต่ในที่นี้ผมต้องการ ไดรฟ์ O ครับ ผมก็พิมพ์ O colon แล้วก็ enter ครับ ตรงโปรแกรม cmd เนี่ยครับ ก็จะชี้ที่อยู่มาที่ไดรฟ์ O ครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งนี้ลงไปครับ จะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งนี้ลงไป attrib เว้นวรรคครับ ดอกจัน dot ดอกจัน ขีด s ขีด h ขีด a ขีด r slash d slash s สังเกตไหมครับ ว่ามีการเว้นวรรคหมดเลย แล้วก็กด enter ครับ รอสักครู่ ตรงนี้ก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ ถ้าหากปลดการยกเลิกการซ่อนไฟล์เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้นไดโอขึ้นมาครับ แล้วก็ไฟล์งานของเราก็จะปรากฏขึ้นมา รอสักครู่ครับโอ้โดนสดครับอ่ะโอเคครับ นี่ครับ เมื่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ และงานของเราก็จะโผล่ขึ้นมาครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ด้วยคำสั่งง่ายๆเพียงบรรทัดเดียวนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้ สวัสดีครับ